ทริปนี้นะคะจะไปขึ้นถ้ำนาคีกันค่ะ ซึ่งเราจะขึ้นเครื่องบินที่สนามบินสุวรรณภูมิ แล้วก็ไปลงที่นครพนมก่อน แล้วก็มีภารกิจในนครพนมก่อนด้วยค่ะ ไปดู Day 1 กันเลย หลังจากที่เรา landing ลงที่สนามบินของนครพนมค่ะ ณ วันที่มานี้มีฝนตกนะคะ แล้วก็อากาศหนาวแบบที่เราไม่ได้เตรียมตัวอะไรกันมา แวะทานอาหารเที่ยงก่อนนะคะ ที่ครัวเวียดนามนครพนมค่ะ เติมพลังเสร็จนะคะ ก็ไปพระธาตุเทพประสิทธิ์นะคะ ซึ่งเป็นพระธาตุประจำวันเกิดเมย์เอง ตกค่ำนะคะ เราก็เข้าไปเช็คอินที่โรงแรมก่อน ซึ่งอยู่ใกล้กับลานศรีสัตนคราชเลยค่ะ วันที่2เราไปถ้ำนาคีกันค่ะ ระหว่างทางเราก็ได้แวะวัดมหาธาตุนะคะ แล้วก็ไปชิมกาแฟค่ะ เปลี่ยนชุดแล้วก็เตรียมตัวขึ้นถ้ำนาคีกันค่ะ เดี๋ยวจะทำอีกคลิปหนึ่งนะคะ เพื่อแนะนำพวกอุปกรณ์ของใช้นะคะสำหรับการขึ้นถ้ำค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ จากจุดจอดรถเราก็จะต้องต่อรถ Skylab นะคะ ไม่แน่ใจว่าเรียกอะไรกัน ก็ต่อไปเสร็จแล้วก็ต้องตรวจ ATK หน้างานค่ะ คือเขาจะไม่รับผลที่เราตรวจเองนะจ๊ะ ผลออกแล้วนะคะ ไปส่งค่ะ
วางเลยค่ะวางเลยถ่ายคู่กับวันที่นะคะ
ตรวจโควิดต้องมาตรวจหน้างานนะคะ ตรวจ ตรงนี้ 80 บาท สามารถพกมาเองได้ด้วย อากาศวันนี้ค่อนข้างเย็นสบาย เมื่อวานนี้คือหนาวมาก นี่คือทางนะคะ นี่ก็จะมีไกด์นะคะ
โอ้ตอบมาลูกมา กินไก่ย่างไหม
ขึ้นเท่าไหร่พี่ 10
9 คน คนละ30 บาท
อ๋อ คนละ30
จ่ายที่พี่กุ๊กนะคะ
โอ้ยเก่งจังเลยอ่ะ ตัวเล็ก ตลอดทางเดินนะคะ ก็จะค่อนข้างสะดวกนะคะ ถึงจะมีเนินเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่พอใกล้ทางจะขึ้นถ้ำเนี่ย ก็จะเริ่ม adventure มากขึ้นค่ะ นี่ยางแดงเนาะ
ยังไม่นับยังไม่นับ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
คุณยายจะล้ม
ใกล้แล้วนะคะ
ข้างหลังรถ
อันนี้คือ ที่ขึ้นมา พี่กิ๊ก ยังได้อยู่
ไปเดี๋ยวไปพักตรงนู้นอีกหน่อยนึงเดี๋ยวเขาจะทิ้งช่วงไกล
ไป
เจอก่อน
ก็คือเสียนเขานับเป็นการค้นพบครับ
โอเค
เดี๋ยวผมบอกครับ
นี่นะคะ ไปอย่างนี้เลยนะคะ
ถ้ำนาคายากกว่าที่นี่
แต่ว่าที่นี่ทางแค่ ลำบากกว่าเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติครับ ใช่ครับ
เหนื่อยมากตอนนี้
คนสูงอ่ะต้องระวังคนเตี้ยไม่เท่าไหร่
เดี๋ยวเราเข้าไปแล้วก็ถอดรองเท้าด้วยนะครับ เพราะว่ามันลื่นครับมันฝนตก
นี่มันลื่น นี่ถ้าฝนไม่ตกนะคงโอ้กว่านี้เยอะเลยเนาะ ลูกเขายายเอาไว้ ตอนนี้ จะเข้ามาหาจะเข้า
ด้านหลัง
ไม่เห็นผมละ ระวังล้มระวังล้ม
เสียที่สี่จะอยู่ข้างล่างครับ
เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับภารกิจขึ้นถ้ำนาคีนะคะ คือไม่มีภาพแบบช่วงหลังๆตอนลงเนี่ย เพราะว่าค่อนข้างตะกุกตะกักนิดนึงเวลาลงนะ ก็ไม่สะดวกที่จะถ่ายมาให้ดูก็แต่ภาพประมาณนี้ค่ะ แล้วก็พอลงมาปุ๊บก็จะเป็นทางเดิมที่เราเดินขึ้นไปนี่แหละค่ะ ลงมาแล้วนะคะ เขาเหยียบมา
มันเลียวกลับบ้านไหม
อันนี้มีถุงเท้าถุงแขนแล้วก็มีรองเท้าให้เช่าด้วยนะคะ รองเท้าเท่าไหร่อ่ะค่าเช่า
ค่าเช่า30 บาทถุงเท้าคู่ละ20 บาทปลอกแขนละ30 บาท
โอ้
เรือถ้ำนาคาตัวละ150 บาท
โฆษณาครบ อีกจุดก็จะไม่พลาดกันเลยนะคะเผื่อใครไปเห็นเลขอะไรมานะคะ ลงจากถ้ำก็ต่อด้วยพระธาตุพนมค่ะ สำหรับวันที่ 3 นะคะ หลักๆเลยเราก็จะไปศาลปู่อือลือแล้วก็เกาะดอนโพค่ะ หลังจากเสร็จพิธีบวงสรวงพ่อปู่อือลือนะคะ เราก็ไปเกาะดอนโพกันซึ่งเราไปใช้บริการท่าเรือดอกคูณค่ะ
พี่กุ๊กมาหนูช่วยถืออันนึงเดินมาสิลูก ขอบคุณค่ะ
And then เต้คนเยอะมาก
ระหว่างรอทูบ
มาหันมาพี่โก้หันมา
หลังจากเราออกจากเกาะดอนโพนะคะ เราก็ไปไหว้ศาลปู่อือลืออีกที่หนึ่งที่เป็นศาลเก่าแก่ของชาวบ้านโสกโพค่ะ ห่างจาก ตรงจุดท่าเรือดอกคูณเนี่ยเพียง 500 เมตรเอง สุดท้ายนะคะ เราก็ไปดินแดนปู่ย่าวังรัตภานครนะคะ ตรงเกาะหม้อทองอำเภอเซกาบึงกาฬค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนได้มีโอกาสไปกราบพ่อปู่อือลือกันแล้วนะคะ คลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่อยากจะเอามาแชร์ว่าไปทั้งนครพนมแล้วก็บึงกาฬเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ไปแวะที่ไหนมาด้วย แล้วก็ได้มีโอกาสแชร์การไป กราบพ่อปู่อือลือในโอกาสครั้งนี้ด้วยค่ะ และแน่นอนว่าทริปหน้าจะต้องเกิดแน่จะกลับไปแน่ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะสำหรับใครที่มี plan ไปนครพนมหรือบึงกาฬก็ตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ไปละ สวัสดีค่ะ ลืมเล่าเลยนะคะว่าทุกวันของทริปนี้เนี่ยเราไปจบที่ร้านนี้เลยค่ะ เป๋นปลาเป็นนะคะ คือจะบอกว่าอาหารอร่อยมาก ถ้ามีโอกาสไปนครพนมอ่ะ แนะนำเลยนะร้านนี้คือแบบต้องไปกินซ้ำอ่ะ ต้องไปกินทุกวันเลยอ่ะที่อยู่ที่นู่นนะคะ ปลานี่คือสดมากๆเลย ไปละ ไปจริงๆละ สวัสดีค่ะ